สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยามเช้าที่บ้านสวนนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ เอฟ ซี วันนี้ไม่มีแสงแดด ดวงอาทิตย์ยังไม่ทำงานนะคะ เหมือนอากาศเหมือนจะครึ้มๆ เหมือนฝนจะตก แต่ฝนก็ไม่ค่อยตกนะ ตกบางครั้งก็เสียงเหมือนดังมาก แต่แบบมันก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ ให้ดูบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ เขาก็เริ่มไถแล้ว เพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วนะคะ วันนี้ช่างน่าจะมาทำงานนะคะ เพราะว่าเขาเมื่อวานนี้เขาไปเก็บงานอีกที่หนึ่ง ถ้าวันนี้มาก็คงจะ น่าจะนะ น่าจะก่ออิฐบล็อกขึ้นมาได้แล้วนะคะ อิฐบล็อกก็สูงขึ้นมาเม็ดหนึ่งก็ประมาณนี้แหละนะคะเนี่ย อันนี้ก็ประมาณเม็ดหนึ่งพอดี ตรงเนี้ย อุ้ย ตรงอิฐบล็อกนี่นะคะ แนวอิฐบล็อกเนี่ยก็น่าจะได้นี่เลย มองดูไปถึงข้างหลังเราเห็นไหมคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันบ้างว่า เมื่อวานเนี้ยไอ้รอมทำอะไรไปบ้าง ปลูกอะไรบ้าง เพาะอะไรบ้างนะคะ หนูก่อนไปขอชื่นชมฝรั่งก่อนนะคะ <coughs> ตรงเนี้ยอยู่รวมกันเป็นสิบๆเลยนะคะเนี่ย ดอกมะลิเราเริ่มออกดอกอีกแล้ว ดอกแก้วก็ออกอีกแล้วนะคะ สงสัยต้องไปซื้อมาเพาะใหม่แล้วแหละ ไออันอื่นยังไม่ออกเลย ยังไม่งอกเลย มีแต่กระบะนี้ แต่อันนี้นะสิ <coughs> เร็วมากเลยนะคะ โอ้โห มีหลายต้นด้วยเนี่ย สงสัยจะงอกทุกเม็ดเลยเนี่ย สอง สี่ หก เจ็ด แปด โอ้โห คงจะเยอะน่าดูเลยเนี่ย <laughs> ต้องไปดูซื้อถุงมาอีก ซื้อดินมาอีก เพื่อที่ว่าจะแยกเขาออกจากกันบ้าง แต่ว่าพองอกมาแล้วก็เสียดายทุกเม็ดเลยนะ มี มีมะระนะ มีมะระจีนหรืออะไรเนี่ย ในซองอะ รู้สึกซองนั้นจะซื้อมาสามสิบห้าบาทมั้ง มีอยู่ห้าเม็ดเอง นี่ เห็นไหมคะ เอฟ ซี เดี๋ยวต้องทำค่ายเขาแล้วแหละ เพราะว่าอีกไม่นานเท่าไหร่เขาคงจะเริ่มจะพันแล้วล่ะ อุ๊ย แต่นี่ยังไม่ขึ้นเลย <coughs> หรือว่าเป็นแตงกวาที่อันเก่าๆและลอมลองหยอดลงไปก็ไม่รู้นะโอ้โห ผักบุ้งจีนของเรา เมื่อวานนี้ไปหากะว่าจะซื้อผักบุ้งจีนอีกสักซองหนึ่งแล้วก็อันนี้จะใช้หว่านตามตรงที่ว่างๆนี้ด้วยอะไรด้วย เพราะว่าจะได้ขึ้นเต็มๆ เพราะว่ามี เอฟ ซี บอกว่าหว่านให้เต็มเลยก็ได้ มันจะได้แบบว่าค้ำกันไม่ให้มันล้มนะคะ พวกผักบุ้งจีนเองหน่อยมันต้นมันอ่อนมันก็จะล้มเลยเนาะ แต่ว่ามันไม่มีของ ตรงกุดแล้วเขาไม่มีของไม่ได้ขี่ไปที่บ้านม่วงเผื่อเขามีที่ขายบ้าง โอ้โห เอฟ ซี ดู ดูอันนี้ นี่คือนี่ แปลงเนี้ยคือกวางตุ้งอันนี้ กวางตุ้งอะไรเนี่ย กวางตุ้งดอกฮ่องกง อันนี้นะคะ กวางตุ้งดอกฮ่องกง โอ้โห ทุกเม็ดเลยมั้งเนี่ย อันนี้เราก็ทำเป็นร่องเหมือนกัน แต่ว่าทำเป็นร่องทีๆ ดูดูดูกระจุกนี้นี่ <laughs> กระจุกนี่ไม่ใช่กระจุก <laughs> กระจุก นี่นะคะ และอันนี้ก็จะเป็นผักชีลาวนี่นะคะ ผักชีลาวกับ ผักชีแบบนี้ เนี่ยคือผักชีแบบนี้กับผักชีลาว อยู่ด้วยกัน อันนี้ยังไม่งอก เมื่อวานนี้เรามาเพิ่มตรงนี้ นี่จะมีอันนี้นะคะ อันนี้คือ อ๋อ คะน้ายอด อันนี้เขาเรียกคะน้ายอด คะน้ายอดนะคะ กับ อันนี้คะน้าฮ่องกง นี่นะคะ คะน้าฮ่องกง พอดีมันมีซองหนึ่งมันมี มันไม่เต็มแปลงก็เลยเอาไว้ด้วยกันได้ เดี๋ยวต้องรดน้ำเช้าเย็นให้เขาชุ่มชุ่มชุ่มเยอะๆเลย อันนี้คือ อ๋อ เห็นมีผักกาดเขียว ก็เลยเพิ่มมาเผื่อแปลงจะได้ไม่ว่าง อันนี้ผักกาดเขียวนะ รู้สึกว่า อะไรผักกาดเขียว เขียวน้อยวาซาบิ เออ ใช่ มันมี เขียวน้อยใบสร้อยกลิ่นแรง อ้าว <laughs> มันจะขมหน่อยๆนะ ไอ้ลอมเคยกินอะ เวลานั้นตอนที่ตอนเด็กๆอะที่แม่ปลูกไว้ตอนหน้าหนาวอะ จะเอามาแกงส้มนะคะ เอฟ ซี จะขมนิดๆ ก็จะอร่อย ส่วนแปลงนี้ <coughs> เมื่อวานนี้ก็เลย ก็เลย ใส่ผักบุ้งแก้วไป ก็เอามาไว้ใกล้ๆกับผักบุ้งจีนนะคะ อยู่แถวเดียวกันแถวหน้าก็จะเป็นผักบุ้ง ก็จะได้ไม่เต็มนะ ได้แค่นี้เม็ดมันมีน้อย แล้วที่จะหาซื้ออีกมันไม่มี เนี่ยลอมซื้อมาจากไหนไม่รู้ ซื้อมาจากพิษโลกมั้ง <coughs> เดี๋ยวเราไปดูข้าวโพดกันบ้างนะคะว่า ที่เราหยอดไว้เป็นไงบ้าง โอ้โห เอฟ ซี ขึ้นแล้วนี่ ข้าวโพดเราขึ้นทุกหลุม เอ๊ะ ทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ อะไรมาทำให้มันหักไปได้ เดี๋ยวเราลองเอาดินกลบก่อนดิ ว่ามันจะอยู่ไหม โอ้โห ทุกเม็ดเลย โอ้โห ทุกหลุมเลย เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ นี่ โอ้โห หลุมนึงมันมีสี่ห้าเม็ด สี่ห้าเม็ด โอ้โห ทุกหลุมจริงๆ โอ้โห แถวยาวตลอดเลย เอฟ ซี เอ้ย นี่ ดู โอ้โห อีกหน่อยก็มีทั้งข้าวโพด นี่ชะอม ชะอมก็ตัดได้แล้วนะ เนี่ยตัดได้แล้วนะคะ เอฟ ซี กะเพราก็เริ่ม เริ่มใบอ่อนแล้ว เพราะว่าเริ่มมีฝนแล้ว เริ่มได้น้ำตลอด แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้จะขึ้นไหม ตรงนี้อุตส่าห์เอาดิน เอาดินที่เอามาใหม่เนี่ยนะ เอามา มันเหลือหน่อยเดียว เอามาโปรยๆไว้หน่อยนึง เผื่อกะเพราจะได้ขึ้น ผักชีก็เริ่มแตกยอดของเขาใหม่ อันนี้มะเขือพวง อ่า แสดงว่าเริ่มมีอะไรกัดกินเห็นไหมคะ เริ่มใบแบบโดนกัดแล้วแหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องไปหาซื้อกาแฟมาไว้ เหมือนที่ เอฟ ซี บอก ที่ว่ากาแฟดำ ผสมอะไรบ้างก็ไม่รู้ ลืมไปแล้วที่เขาบอกอะ <laughs> เดี๋ยวมาดูมะละกอกันบ้างนะคะ อันนี้ต้นแค รู้สึกว่าช่วงนี้จะโดนอะไรกินใบเยอะมากเลยเห็นไหมคะ เอฟ ซี ใบจะไม่สวย ใบจะขาดจะเป็นช่องโหว่พอโดนกิน อันนี้ไอ้ลอม ไอ้ลอมขุดเป็นขยะหลุมขยะเปียก เอามาไว้ใกล้ๆมะละกอนะคะ เหมือนต้นเนี้ย ตอนแรกที่โดนรถ ตอนที่ถมดินเนี่ย ไอ้ลอมก็เอาขยะเปียกมาทิ้งตรงนี้ แล้วก็ต้นก็เจริญงอกงามเร็วมากเลย ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ถ้าเรามีขยะเปียกเราก็จะขุดหลุมข้างๆแต่ละที่แต่ละต้นนะคะ แต่ต้นนี้นะ ลำต้นข้างข้างล่างเขาเริ่มแข็งแรงแล้วนะ เดี๋ยวไปดูแตงโมกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูแตงโมกันบ้าง แตงโมยังไม่เห็นเพราะว่าฟางปกอยู่ คงยังไม่เกิดหรอก แต่เราก็จะรดน้ำให้เขาชุ่มชื้นอยู่เรื่อยๆ บางครั้งเหมือนฝนจะตกก็จะรอฝน แต่ก็ไม่มั่นใจฝน เอฟ ซี ดูมะม่วงอันนี้นะ อันลองว่าเหมือนเหมือนเขาจะออกออกช่อออกลูกใหม่นะดู ใช่ไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ มันก็จะออกตลอดปีเลยสิอย่างเงี้ย มันก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆ เดี๋ยวเวลานั้นไอ้รอมก็จะมาตัดตรงนี้ออกที่เขาที่เขาแนะนำว่าให้เอาออกเหมือนแบบเราทำสาวให้เขาอะ ไม่รู้มะม่วงอะไรเหมือนกัน แต่มันเป็นมะม่วงประเภทมันๆนี่แหละ เนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นชัด เอฟ ซี รู้ไหมว่ามะม่วงอะไร เดี๋ยวเราให้ดูชัดๆนะ มันคือมะม่วงอะไร ผักเราเริ่มขึ้นแล้ว <coughs> อันนี้ยิ่งไม่รู้มะม่วงอะไร <laughs> ลูกใหญ่มาก ฟางนี่เดี๋ยว เวลานั้นเราจะซื้อเชื้อเห็ดฟางมา แล้วก็ไปเปิดใน Google ดูว่า วิธีการทำเห็ดฟางทำแบบไหนนะ เราก็จะทำแบบง่ายๆนี่แหละ ไม่เยอะหรอก เพราะว่าเห็ดฟางนี่แพงนะคะ เอฟ ซี บางทีไอ้ลอมชอบกินแต่แบบ ไม่ค่อยซื้อ เพราะว่ามันแพง ก็ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจด้วยการชมคลิปย้อนหลังจนจบคลิปนะคะ ถ้าคลิปไม่เด้งแจ้งเตือนพิมพ์หาชื่อช่องพิราวรรณ ชาแนล กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มีเมตตาอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ